โอ้ยเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับช่างล้างปืนอาทิตย์Gunnerครับมาให้บริการล้างปืนวันนี้อยู่สภ.ชานุมาน พยายามพี่ยามน้องครับพี่น้อง เช้าที่สภ.เขมราชช่วงบ่ายสภ.ชานุมาน ล้างปืนยาวไปครับภารกิจข้ามไปภูธรภาคสี่ ข้ามไปภาคสี่ครับผม พยายามลุงป่านะอาประสันนะเอออากับเฮ็ดงาน เมากกไม้ยางอยู่ดอนตาลนี่นะครับตัดไม้ยางว่าจะยาม ลุงยามป่ายามหน้าประสันนะ ล้างปืนตั้งแต่ช่วงสิบโมงครับผม ยังไม่เสร็จเลย เจอปืน ตำนานอย่างอีกแล้วครับปืนก๊อปปี้โค้นหนึ่งเก้าศูนย์สามบาวนิ่ง แต่ผลิต Make in Spain แล้วไม่รู้มายังไงฝังดินมาหรือเปล่า ขัดเอาอยู่ตั้งแต่เช้าครับ จากปืนฝังดินกลายเป็นปืนสภาพใช้งานอ่า ล้างกับช่างอาทิตย์Gunner ปืนสะอาดเหมือนใหม่เข้าถึงที่ลำกล้องครับผม ให้บริการถึงบ้านพัก อยู่ใกล้อยู่ไกลปืนฉีดน้ำก็ล้างครับ ขอแค่จ่ายตังค์ปืนใหญ่ซีซ่าอัตราจรยูเครนก็ไปล้าง ล้างให้ สุดท้ายจบงานที่ลูกซองอ่า Escort M ฮัสซานฮัสคาน Escort อ่า pump action ปืนคงคลังของสตชครับ เห็นเจ้าตัวว่าจะไปฝึก ฝึกครูกอครูขอที่หนองสาลาย ปืนถ้าไม่ล้างภายในสามปีก็สนิมแดกครับเศษเหล็กดีๆนี่เอง โจรจะปล้นฆ่าลูกเมียเรา ยิงไม่ออกสับไม่แตก ถ้าปืนไม่พังก็ไม่คิดถึงช่างล้างปืนครับผมเรียบร้อย คิดถึงมาสายครับนอนตายเฝ้ารากมะม่วง ดีแม็กวีโก้คุณยังจ้างล้างนับภาษาอะไรกับอาวุธปืน ที่คุณไปตีหม้อไปเที่ยวไปกินเหล้าซื้อหวยไทยหวยลาวคุณหมดเป็นหมื่นสองหมื่น นับภาษาอะไรกับล้างปืน ดูแลปืนและปืนจะดูแลเรา ถอดแบบละเอียดถอดชุดด้านไกลถอด ทุกอย่างครับ ช่างล้างปืนอดีตทหารพรานเก่ายะลานราธิวาสอายุราชการสิบห้าปี กระสุนลูกซองเป็นอะไรที่สกปรกมากครับต้องต้องล้างยิงไปหนึ่งนัดสองนัดก็จะต้องล้าง เก็บไว้ไม่ได้นะครับ ปืนลูกซองนี่ไม่ได้ ล้างแบบละเอียดครับ ช่างกำลังรื้อชุดพานท้ายอยู่ไม่จะออก น็อตตัวได้นะ บอกนะพี่น้องเอ้ย ขึ้นพยายามพยายามนอนกับพี่น้องเอ้ยลุงกับบ่สำบายอยู่บึงกาฬ จังได๋วะ ประเจมันมีแต่ได้เขาได้เลย โอ้ย ตัวนี้คือบ่ได้เนาะ ปืนสกปรกพี่น้องเอ้ยลูกซอง ปืนคงข้าง เจ้าของปืนสิไปฝึกคู่กอคู่ขอหนองสาลาย ฝืนติดปืนขิมยางไปจากอายมู ล้างไว้ ปืนไม่ได้ล้างยิงก็ติดขัด ลูกซองปั๊ม action อ่าสี่บวกหนึ่งห้านัด ระบบปั๊มปั๊ม action ฮัสซาน ยี่ห้อฮัสคาน Escort ปั๊ม action ห้านัด เหมาะสำหรับการเฝ้าบ้านอ่าป้องกันชีวิตทรัพย์สินอ่าเฝ้าไร่เฝ้านาเฝ้าสวน กระสุนมีให้เลือกหลายอย่างลูกโดดโฮบัก เจ็ดสิบเมตรร้อยเมตร ลูกโดดลูกเก้าเมตร ใช้งานหลากหลาย ยิงทำลายประตู แค่แค่ชักสไลด์เนี่ยโจรก็วิ่งหางจุกตูดเลยครับ ยิงมาบักหลานี่ตัวปืนบอด แต่ขมเมาตัวนี้ แต่ปืนมาเป็นสนิมก็บ่คือทอดช้างหลังปืน สไลด์บ่ไปยิงบ่ออกมันจะจังคือฮอดช้าง ชุดพันท้ายนี่ก็ถอด ต้องถอดชุดพันท้ายให้ลูกค้า บางครั้งเจ้าหน้าที่เราก็หิ้วไปหิ้วมาสกปรก โอ้ย พยายามมาเสี่ยงอยู่เด้อเสี่ยงเลยอย่าฝ่าโทรมาอะไร แต่เจเบอร์ใด เทพเจดอกจันตัวพี่น้องเลย สมพรบ่ออกตัวนี้ โอ้ย ล้างละเอียดครับล้างชุดลั่นไก ชุดลูกเลื่อนลูกซอง สามพานสามจังหวัด ถนัดครับ เอ็ม โฟร์ อาร์ เก้า เอ็ม สิบหก เอส เค กาลิว ลูกกดลูกซอง ซี แซด สี่ ห้าเจ็ด สี่ ห้าห้า สี่ ห้าสอง ตระกูลไรเฟิลเนี่ยงานถนัดมากครับ เฮงๆมันหมาเด้อพี่น้องเฮงหนีสินหลายอยู่สามแสนสี่แสน เบิดหนีเบิดสินก็ว่าสิเศร้าล่างปืน มันบ่เบิดหนีแต่คืออัน เมื่อยกันแต่พอเอ้ยลากปืนมันก็จะได้เงินง่ายๆดิ ซอเจ้ายังซ้ำผมก็เปิดร้านซ่อมรถอยู่บ้านเลย
อยู่บ้าน
อยู่บ้านว่าวัดแสบงของเกียมครับ
มันเกลียด
แม่นซ่อมแล้วก็เส้นโอ้ยเส้นจะเป็นเจ้าเส้นขาดเส้นนี่ ป้ายางซื่อๆกับเส้นโอ้ยมันทุนหวยเนี่ย
คนเช่นกันที่ชอบนะบ่ได้
อ่า ป้ายางให้แล้วเปลี่ยนสเตอร์ให้แล้วก็ว่าเอาไว้แล้วก่อนเด้อเขาว่าโอ้ย
มันย่ำเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไว้ได้ก่อนที่ แต่ว่าที่แรกแรกทาง้ไปไหนเลยวะ
โอ ย ความรู้ความสามารถมันก็หลายอยู่นอกจากร้านคุณผมเป็นซ่อมรถเปิดร้านก็พอซ่อมรถอยู่นะ เส้นจะมันจะมันเส้นเท่าเส้นอย่างเดียว ว่ารถล่าง สมรถตระกูลฮอนด้ายามาฮ่าสกูปี้ไอพวกฟินเพื่อนถอดมาหมด รถพ่วงเมียผมก็ขายเฉาก๊วยอยู่เดช ซ่อมเองประจำ เปิดร้านบ่ได้มันเจ๊งพอเอ้ยพอเส้นเท่าไหร่ ใจแมงสมัครแมงอยู่เขียน เขาว่าจ้างเดือนละแสนผมตัว ได้บ่ได้ ยากลูกยากร้านอีกแล้ว น้องเอาร้านมาให้เลี้ยง โอ้แน่นอิงติงเดี๋ยวนี้ห้ามึง บอกง่ายๆตัวนี้ จะเป็นปืนมามันบ่ได้ถอดชุดผ้าถ่ายตะเกียบตัวนี้ เฮ็ดจังไดเนาะสิออกเนาะบาด
เออทุกคนนอนคนละจะคืนถูกว่า
หาแนวงัดแนวงัดไปซั่นเอ้อเนี่ย ว่าสิไปเฮ็ดเรื่องพาสปอร์ตว่าสิ สมัครไปยูเครนนะ น้องก็เอาหลานมาให้เลี้ยงโอ้ย บ่ตายสิบ่ วิดหนี้วิดสินบ่เดือนละแสนเดือนปีนึงก็ล้านสองละ
ตายแล้วก็ยังลูก
เออ
รับผมก่อน
บ่ตีงเลย เออหามึง
เพิ่นก็ถามหลายปานเจ้าเนาะเจ้ามันผู้แรกเพิ่นก็เอาตามเจ้าเลย เพิ่นก็เป็นตาง่าย
ใส่วิชามานนี่ดีตัวนี้
เออเป็นตาบอกง่าย เออบอกง่ายครับ แต่ว่าพยาบาลไปแก่รอกูไปนำ เพิ่นก็เพิ่นเอาเวลาเอาตามเจ้าละ
ช่างล้างปืนก็เลยมีจรรยาบรรณครับล้างให้ดีที่สุด ไม่มีลักไก่
เพิ่นก็เอาตามข่อย
อ่าออกแล้วครับชุดพันท้าย ถ้าไม่ถอดชุดพันท้ายก็ไม่สามารถถอดชุดลั่นไกได้
บ่ยากเนาะ
เฉพาะตูนเอ่อ
เห็นก็โทรหาอีดา
เฉพาะตระกูลฮัตซานอ่าฮัตคานเอสคอต
เออบาดเปล่ามายังแม่ยังแม่มันได้บาดอะไรวะ อันนี้เจ้าให้ข่อยเฮ็ดเอาเบิดบ่ข่อยดีๆข่อยเอาได้ถึง ไม่เอามาเลยเพิ่นก็เออเนาะ แต่ก็มาเชื่อใจจริงๆว่าเพิ่นโทรหาเลย แนวนี่ล่ะแนวว่าเขาเลย อันอันอันที่เขาสร้างเปลี่ยนกันนะเนาะ อันอย่างนั้นเขาไม่ได้เห็นเขาเปลี่ยนกันเป็น เห็นเป็นเนาะ ว่าก็ว่าอยู่ของเขาเนี่ยเขาโตเขาเลย ว่าว่าว่า
ต้องถอดชุดลั่นไกออกก่อนครับผมถึงจะสามารถถอด
ตามพระเจ้า
ถอด ชุดพานท้ายเฉพาะตระกูล ฮัตซาน escort ตระกูล เอ็ม พี เอ escort ปั๊ม
ว่าบอกแม่มาในบ้าน บอกแม่แม่มันนะ
เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ
นั่งยังแม่ บ่แจ้งเพิ่นเฮาได้ไปแจ้งเพิ่น อืมไม่รู้ไม่รู้
ออกแล้วครับ
อืมเขาหลองลูกได้ไง มีเก็บมีเขาไม่เขียนเพิ่มเลย เป็นพยานอย่างทั้งสิ้นเลย เป็นพยานอย่างเขา
ขออนุญาตจบ คลิปแค่นี้นะครับ
ไม่มียัง
ยังมีงานต่อเยอะเลยครับผมอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เมื่อสินะ
ฝากสนับสนุนช่องอาทิตย์Gunner ด้วยครับ ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแฮง